สวัสดีแฟนๆมิสแกรนนะ เมื่อคืนน่ะ อีกคนหนึ่งที่ฉันชอบนะ จริงๆ ฉันชอบมานานละ ตั้งแต่วันแรกๆ วันแรกที่ถึงประเทศไทยอ่ะ ถึงสนามบินอ่ะ ที่ให้สัมภาษณ์อ่ะ คู่กับหลินอ่ะ ฉันชอบมากแก US Virgin Island เป็นคนที่สวยสวยมากโดดเด่นมาก ถึงแม้ว่าเมื่อคืนชุดราตรีจะดูแปลกๆ แต่ฉันก็รู้สึกว่า ก็สวยดีนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ชอบนะ อ่ะ งั้นขอรับเป็นลูกสาวอีกหนึ่งคน แต่ก็จะเปิดไพ่โดยไม่อคตินะ คลิปนี้สำหรับ Miss Grand US Virgin Island นะ ขอดูความหมายไพ่ ไพ่อยากบอกอะไรกับ Miss Grand US Virgin Island ทุกคนดูพร้อมกันนะ อ่ะ ความหมายไพ่10ถ้วยแก ฟ้าหลังฝนเวอร์ หกไม้เท้า แล้วก็มนุษย์เจ้าสำราญ จริงๆ ความหมายไพ่ดีมากเลยนะ มนุษย์เจ้าสำราญคือสัญลักษณ์ของความกล้า รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไม่มีอะไรจะเสียค่ะ มนุษย์เจ้าสำราญคือไปตายเอาดาบหน้า พร้อมสู้พร้อมรบพร้อมลุยไม่กลัวเชิดตกหน้าผาตายช่างมันขอให้ฉันได้ทำ มั่นแล้วพลาดไม่เป็นไรขอให้ฉันได้ทำ ถ้าลองแล้วเสี่ยงแล้วมันสำเร็จมันก็คุ้มนะไพ่มนุษย์เจ้าสำราญหมายถึงบันเทิงเริงรมเริงใจ การ entertain ความอิสระเสรีสนุกสนานลันลา ความกล้าความท้าทาย การปลดล็อก การไม่มีพันธะอะไรใดๆ พร้อมออกเดินทาง พร้อมมงไหม พร้อมเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกนะ อีกใบหนึ่งที่น่ากลัวคือไพ่ใบนี้ค่ะ10ถ้วยฟ้าหลังฝนนะ สัญลักษณ์ของรุ้งกินน้ำเนี่ยผ่านวิบากผ่านอุปสรรค ผ่านมรสุมเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จเฉลิมฉลองเต้นระบำเนี่ยความหมายไพ่ใบนี้คือความสำเร็จนะ คือการเฉลิมฉลองนะ แล้วอีกใบหนึ่งอ่ะ6ไม้เท้าอ่ะ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ มันหมายถึงการพิสูจน์ตัวตนจนเป็นที่ยอมรับคนใส่ชุดคลุมสีแดงเห็นไหมชุดสีแดงขี่ม้าขาว คนสรรเสริญแซ่ซ้อง แสดงว่าหลายๆคนก็เชียร์ US Virgin Island แล้วการพิสูจน์ผลงานจนเป็นที่ประจักษ์ คือถ้านางได้เข้ารอบลึกหรือได้เข้าทีม5คนหรือจะมงหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ แสดงว่าความสวย performance สติปัญญาความรู้ความสามารถ ถือว่านางเป็นที่ประจักษ์ ไพ่ใบนี้หมายถึงความอบอุ่นของครอบครัวก็ได้ การ support ก็ได้ กำลังใจที่ดีก็ได้ ไพ่ใบนี้หมายถึงวุฒิความเป็นผู้นำ ผ่านร้อนผ่านหนาวพิสูจน์ตัวตน เพราะฉะนั้นเนี่ยขออย่างเดียวกล้าที่จะทำเสี่ยงก็น่าลอง นี่คือความหมายของไพ่ US Virgin Island มาดูไพ่รอบ 20 คน 20 คนสุดท้ายไพ่อยากบอกอะไรกับ Miss Grand US Virgin Island นะคะ 1 ใบ The Tower ทำไมไพ่เป็นแบบนี้ล่ะ แก ไพ่3ใบดีอ่ะ แต่เปิดออกมาได้ไพ่ The Tower คือตุ๊บ หมายความว่าไงวะ แกช่วยฉันหน่อยสิ แล้วฉันจะทำนายยังไงต่อล่ะ ความหมายไพ่3ใบเมื่อกี้ดีมากอ่ะ แต่พอเปิดรอบ 20 คนได้ไพ่ The Tower The Tower ฟ้าผ่าหอคอยถล่มคนกระโดดหนีตายไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ไหวอ่ะ ความจริงถูกปรากฏหรอ หรือมีปัญหา มีเรื่องของความขัดแย้ง หรือมีความทะเลาะเบาะแว้งอะไรยังไงวะ โอ๊ย ทำนายต่อไม่ถูกเลย ลูกสาวฉันจะตุ๊บจริงหรอ ทำไมไพ่3ใบแรกโคตรดีอะแก หรือว่ามันจะมีอุปสรรคบททดสอบอะไรบางอย่างแก นอยอ่ะ ได้ The Tower แล้วฉันจะทำนายต่อยังไงนะ มันเป็นไพ่ตุ๊บอะฮะ ขออีกใบหนึ่งให้ลูกสาวได้ไหมแก ฉันขออีกใบหนึ่งได้ไหม ฉันขออีกใบหนึ่งได้ไหม โอ๊ย นอยนะ ถ้าตุ๊บอะ ผลงานดีขนาดเนี้ย ขออีกใบหนึ่งอะ ขออีกใบหนึ่ง ไพ่อยากบอกอะไร โอ๊ย เหนื่อยจัง ทำไมวะ ทำไมไพ่แบบนี้วะ ถ้าได้เข้ารอบก็ให้แค่10คนสุดท้ายก็แล้วกัน เพราะว่าไพ่ใบนี้10ไม้เท้าแบกรับภาระความเครียดความกดดันสู้จนหลังชนฝา หรือที่เต็มจริงๆหรอ แกที่มันจะเต็มจริงๆจนไม่มีที่ให้ US Virgin Island เลยเหรอ ฮะ ขออ่านตามไพ่กันแล้วกัน มีโอกาสตุบรอบแรกสูงมากนะ แอบนอยอยู่เบาๆ แต่ถ้าสู้เต็มที่ก็ให้ท็อป 10 นะคะ ส่งกำลังใจให้ลูกสาว US Virgin Island ด้วยนะ เสียดายความสวยอะนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ